เดี๋ยวเจ้าดอนก็ตามหาเจ้าแดนอยู่ไหน
เฮ้ย โอ้ย ไอพี่แดง โอ้โหเมื่อกี้ข้าได้เห็นแกจับผู้หญิงนะโอ้โหเก่งจริงๆว่ะออกปล้นครั้งแรกจริงป่ะวะเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยฮะดูเปลี่ยนไป
ผู้หญิงอะพี่ผู้หญิงเมื่อกี้นะเจ้าใช่ไหมล่ะ
เขาเป็นผู้หญิง
ลูกนพดลใช่ไหม
ใช่
นี่เลยพี่แดนแกรู้ไหมแกจับลูกสาวเจ้ามาได้นะเรียกค่าไถ่ได้เงินไม่รู้เท่าไหร่เรามาตั้งตัวนี่ไม่ต้องออกปล้นไม่รู้เท่าไหร่ นี่ ไหน เอา ผู้หญิงอยู่ไหนมาแบ่งไว้
ฟังพี่ดีนะดอน
เออ
ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง พี่จะบอกให้เจ้ารู้ว่าตอนนี้นะพี่ปล่อยตัวหญิงไปแล้ว
เฮ้ย แหม มึงไม่ต้องหลอกหน้าพี่แดนมึงอยากจะเก็บไว้กินคนเดียวใช่ไหมล่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ต้องหรอกแหมมึงแบ่งให้น้องบ้างเลยนะ
พี่บอกว่าพี่ปล่อยตัวเขาไปแล้วแก้วแหวนเงินทองพี่ก็ไม่เอา
มึงปล่อยตัวเข้าไป
ใช่
มันเป็นแม่มึงไงฮะมึงต้องปล่อยตัวมันไปฮะ
อ้าว ไอ้ดอน แล้วถ้าคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ของเราถ้าโดนฉุดอย่างนั้นเราจะคิดว่ายังไง
นี่มึงต่อล้อต่อเถียงถ้าแม่กูโดนฉุดเข้าไปมันโดนฉุดไปดิมันไม่เห็นรักกูเลย
ถ้าอย่างนั้นความคิดกับของเจ้ากับพี่มันก็ต่างกันแล้วพี่บอกว่าพี่ปล่อยตัวเขาไปแล้ว
ถ้ามึงปล่อยตัวไปแล้วมึงก็ตายตรงนี้แหละไอ้แดง
ด้วยความโมโหของเจ้าดอนด้วยพี่ชายปล่อยตัวองค์หญิงไป
ยังไม่เชื่อจริง
เหมือนจะขัดคำสั่งพ่อสั่งให้มาปล้นแต่กลับปล่อยตัวประกันไป
เฮ้ย
นี่มึงไหว้พระเสร็จยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าพ่อ ช้านึกว่าตายไปแล้ว
หายแล้วมาไม่ทันหรอกหัวแบะแล้วมึง มันเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห พ่อแกมาช้าจังนะ
ทำไม
แกรู้ไหมเมื่อกี้แดนเนี่ยมันจับองค์หญิงได้แล้วใช่ไหมล่ะข้าตามมันมาเลย
อะไรนะ
ไอ้แดนมันจับองค์หญิงได้แล้ว
ไอ้แดงจับองค์หญิงมา
เออ
เอาแล้วไอ้แดง ไอ้แดงกับมึงไอ้ดอน
เออ
มึงกับกูเอาแล้วขับเบนซ์แล้วงานนี้ขับเบนซ์แล้ว
พ่อเห็นทีจะไม่ได้ขับแล้วพ่อ
ทำไม
ก็มันปล่อยตัวผู้หญิงไปแล้วเลย
ปล่อยตัวองค์หญิงไป
เออข้าเลยโมโหไงโมโหไง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่แกมันลูกแกจริงหรือเปล่าวะเนี่ยพอมันปล่อยตัวไปใช่ไหมข้าบอกมันข้าได้จัดการมาเลยถ้าแกไม่มานะข้าตายแน่เลยพ่อ
แล้ว
เออไหนเดี๋ยวจับ
มึงไปปลุกมันมาดิ
เออ จะฟาดมันมึงไงไอ้แดงเฮ้ยมึงไงไอ้แดง เฮ้ย เดินไอ้แดง ไอ้แดง
พี่เซาพี่เซา
ไอ้แดง เฮ้ยทำไมมึงไม่ตื่นวะ เดี๋ยวจับชีพจรมันดูกัน
ไอ้นี่เรียนหมอมา มึงลองดูหัวใจมันหัวใจยังเต้นอยู่อะ
โอ้ยทำไมยังแข็งอยู่เลยวะ
อะไรแข็ง
ต้นขามันเล่นสควอต
ขอ
ไหนลองจับ พ่อ
ทำไม
ไอ้แดงตายแล้วพ่อ
อะไรนะ
ไอ้แดงมันตาย
แดง ไอ้ แดง ไอ้แดง แดงลูกพ่อ
เจ้าแดนไม่ขยับเขยื้อนเกิดอะไรขึ้น
ไอ้แดง ไอ้แดงพ่อไม่ได้ตั้งใจลูก ไอ้แดงลุกขึ้นมาสิลูก ไอ้แดง ไอ้ดอน
อะไร
พี่มึงตายแล้ว
ตายแล้วไงอ่ะ
เอ้ามึงไม่เสียใจเลยล่ะ
มึงจะร้องไห้ทำไมเนี่ยพ่อฮะ มึงเป็นคนตีมันเอง มึงจะร้องไห้ทำไม
กูรู้ว่ากูเป็นคนตี แต่กูแค่ตีให้มันสลบเท่านั้นไม่ถึงตาย
ไหนมึงบอกว่าเป็นโจรไม่ต้องเสียน้ำตาให้อะไรไงแล้วมึงมาร้องไห้ทำไม ฮะมึงร้องไห้เพราะอะไรเนี่ยฮะ
เอ้าชิบหาย ลูกกูทั้งคนกูไม่ร้องยังไงเราไอ้ดอน
แล้วกูไม่ใช่ลูกมึงไงเรา
มึงก็ใช่มึงตายกูก็ร้อง
ไอ้นี่กูยังไม่ตายไง
ไอ้ชิบหายเอ้ย แล้วว่าทำยังไงเนี่ย
กูไม่รู้ละกลับไปกูฟ้องแม่มึงตายแน่
ใช่ อีรัตดามันดุด้วย
เฮ้ยพ่อ
หมดเวลามันโมโหกูก็เอาไม่อยู่เลย
แต่ยังไงข้าไม่ฟ้องหรอกเว้ยเอาอย่างงี้ เดี๋ยวข้านะจะต่อแพและเอาไอ้แดนนี่ลอยทะเลไป นะ
เดี๋ยวส่วนพ่อ
พ่อกลับบ้านไปก่อนกลับบ้านไปก่อนอย่าหลุดเชียวนะ
เฮ้ย ไอ้ดอน
เออ
พ่อกลับบ้านแล้วแม่เองลูกพ่อไม่หัวแม่เลยเหรอ
แกก็จะบอกสิพ่อคืออย่าหลุดว่าไอ้แดนมันตายอะ เข้าใจไหมไปกลับบ้านไปก่อนไปกลับบ้านไปก่อน เอาละมึงตายแล้วกูเป็นพระเอกอะงานนี้
เออมีคนดูให้รู้ไปอีกที่
เฮ้ยพ่อเมื่อกี้มึงพูดอะไร
อาเซียรูปร่างเองก็เหมือนอาเซียจริงๆเลย
อ๋อเยี่ยมมากพ่อไปมึงกลับไปหาแม่
นี่มึงนับถือกูหรือเปล่า
ไปมึงอะ
เมื่อรู้ว่าพี่ชายตาย
กูจะพามึงไปไงวะ
ตัวแม่จะรู้จึงพยายามจะเหลือ ก็เลยเอาไปทิ้งทะเลด้วยความคิดว่าพี่ชายนั้นตายแล้ว ส่วนผู้เป็นพ่อนั้นก็